สวัสดีค่ะวันนี้จะมาสอนเพิ่มคอมเมนต์ใน a c e บุ๊กกันนะคะก่อนอื่นเลยเข้าไปในเว็บไซต์ google นะคะพิมพ์คำว่า k e m m k t t h นะคะรูกดผ่านลิงก์ด้านล่างมาได้เลยค่ะ,นะคะเว็บไซต์ k e m m k t t h จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะกดไปด้านในได้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะเว็บไซต์ตัวนี้มีอยู่หลากหลายบริการไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามเพิ่มคนดูไลฟ์สดเพิ่มคอมเมนเ์เพิ่มรีวิวและบริการอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายแพลตฟอร์มได้หลากหลายบริการเลยนะคะในตัวแพลตฟอร์มเองมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มค่ะไม่ว่าจะเป็นของ Facebook YouTube IG TikTok t w i t t e r t ร l e gram นะคะสามารถเลือกสรรใช้บริการก,กันไปได้เลยนะคะเป็นบริการออนไลน์24ชั่วโมงนะคะมีแอดมินคอยบริการเพื่อนๆด้วยตลอด24ชั่วโมงเลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกาันสามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะอีเมลรั่ผ่านยืนยันทั่ผ่านอย่าลืมชื่อจริงนามสกุลจริงด้วยนะคะอย่าลืมกดติ๊กตรงนี้ด้วยนะคะสองติ๊กสมัครกับเข้าใช้งานกันไปได้เลยนะคะหรือสมัครผ่านลิงก์ Google ได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะแต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะที่เคยร็อกอินกันไปแล้วสามารถย้อนกลับได้เลยะคะ่ะกดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ เขามดสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะเว็บไซต์ตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการหลากหลายแพลตฟอร์มกันเลยนะคะสามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะกดไปแพลตฟอร์มไหนเป็นบริการของแพลตฟอร์มตัวนั้นๆเลยนะคะวันนี้จะเลือกเป็นบริการของ f a c e b o o k นะคะในหมู่ตรงนี้เพิ่มบริการของคอมเมนต์นะคะเลือกเป็นรวดเร็วที่สุดเลยนะคะจะเป็นตัวนี้นะคะด้านบนสุดเลย บริการตรงนี้ก็เลือกเป็นด้านบนสุดนะคะคำอธิบายตรงนี้เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนได้นะคะเป็นรายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนเองนะคะลิงก์ตัวนี้นะคะคัดลอกมาเลยนะคะจากโพลที่ะราจะใช้บริการกดมาเลยค่ะนำมาวางได้เลยนะคะตัวนี้นะคะขั้นต่ำอยู่ที่ห้านะคะเราเอาใส่ตรงคอมเมนต์ก่อนนะคะเลือกกันไปได้เลยค่ะ เลือกกันเลยนะคะค่าบรกิการห้าบาทนะคะกดส่งได้เลยค่ะระบบก็เด้งมาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วนะคะไปดูช่องทางประวัติการสั่งซื้อกันนะคะประวัติการสั่งซื้อคือ,อรเรเอร์ของเพ,อเพื่อนเองนะคะที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วจะอยู่หน้าน,นี้กันทั้งหมดเลยค่ะด้านหน้าตัวนี้คือเรตเดอร์ของเพืนเองนะคะหากเพื่อนใดที่มีปัญหาตัมเงินไม่เข้ายออไรายไม่ขึ้นสามารถนำเออเดอร์ด้านหน้าตัวนี้ส่งให้อดินได้ตลอด24ชั่วโมง ใ่ะตอนนี้รอดําเนินการกันอยู่นะคะรอการสักครู่หนึ่งค่ะมาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะช่องทางการเติมเงินมีกันอยู่หลากหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นตัวสแกน QR code ค,คดเงินแมสพสลิปอังเปอร์เลตชิวเพย์นะคะคริปโตสามารถเติมเงินกันไปได้เลยนะคะตรงนี้เลยค่ะ มาดูบริการนะคะบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ทุกๆบริการเลยและทุกๆฟอร์มก็จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะสามารถเลือกดูรายละเอียดทั้งด้านกว่ามือตรงนี้ได้เลยนะคะกดกันไปด้านในได้เลยนะคะกดตรงรูปดวงตาตรงนี้เลยค่ะกดเข้าไปได้เลยนะคะอ่านรายละเอียดให้ชัดเจนและสามารถสร้างคำสั่งสื้อได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะ ดูแนะนําเพื่อนกันนะคะแนะนําเพื่อนตรงนี้หากเพื่อนท่านใดนะคะสนใจในบริการของเว็บไซต์ตรงนี้สามารถคัดลอกลิงก์กันไปได้เลยนะคะค่าคอมมิชชั่น5เปอร์เซ็นต์กันเลยค่ะมาดูตัวช่วยเหลือกันค่ะตัวช่วยเหลือตรงนี้หากเพื่อนท่านใดนะคะที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดรายไม่ขึ้นสามารถมาขอความช่วยเหลือกันได้ตรงนี้เลยนะคะนาเลขออเดอร์มาวางกันตรงนี้ได้เลยนะคะมีหัวข้อเรื่องให้เลือกกันด้วยนะคะมีช่องทางปัญหา เลือกกันไปได้เลยนะคะส่งรูปได้ด้วยนะคะส่งตัวกันไปได้เลยค่ะตอนนี้กลับไปดูที่ตอนนี้ยอดคอมเมนต์ก็ขึ้นกันมาแล้วนะคะขึ้นไวมากๆเลยนะคะเพื่อนเพื่อนท่านใดนะคะสนใจในบริการของเว็บไซต์จุน้กรสมัติเข้าไปในเว็บไซต์โดยผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะนี่ค่ะสัเว่าเ่เห็นนะคะเพื่อนเพื่อนท่านใดต้องการความน่าเชื่อถือของบริธุรกิจออนไลน์การสร้างตัวตนการเพิ่มความปังของช่องลองเว็บไซต์ตัวนป็นตัวช่วยกับ มากมากเลยนะคะที่เข้ามารับฟังรับฟังรับชมนะคะ